สวัสดีครับผมมินบุรีนะครับ วันนี้เพิ่งได้ของเล่นมาใหม่ จะเอามาไลฟ์หน่อย เป็นเจ้า Saramonic นะครับ ตัว LC-XLR นะครับ ตัวนี้ซื้อจาก Lazada หรือ Million Head ซึ่งราคาเต็มมัน 2,800 ผมซื้อ Payday เหลือ 2,400 กว่าบาท อะไรประมาณเนี้ย หรือว่าใครจะสั่ง Saramonic Thailand ก็ได้นะฮะ ช่วงนี้ยังล็อกดาวน์อยู่ยังแบบว่าโควิดยังระบาดอยู่นะ ก็ขนส่งช้าหน่อย ถ้าใครสั่งนะครับ Saramonic ลองเข้าเพจของ Saramonic Thailand นะครับ ให้เขาส่งตรงไปเลยผ่าน LINE MAN ผ่านอะไรก็ได้นะครับ นักดนตรีมันตกงานนะเนาะก็ไลฟ์อยู่บ้านนะ ช่วงนี้ก็ไลฟ์อยู่บ้านกัน แล้วก็ผมใช้เอฟเฟกต์ร้อง นี่จดไว้ด้วย ตัวเก่าที่ผมใช้คือ Saramonic ตัว SR-XLR35 นะครับ ออกช่อง Output นี้นะครับ ช่องเดียวแล้วก็ใช้ headphone เป็นมอนิเตอร์ฟังตัวเอง อันนี้ Output เลือกในเอฟเฟกต์ร้องนะครับ ให้เป็น mono ออกเส้นเดียวทั้งร้องทั้งกีตาร์เดี๋ยวมาลอง test ดู ก็ตัวเก่านะครับเป็น SR-XLR 35 35 นี่ก็น่าจะมาจาก 3.5 มิลลิเมตรตัวนี้นะครับ ซึ่งผมใช้ขาตั้งกล้องโง่ ใช้ตัวหนีบแบบนี้นะฮะ ใช้ตัวหนีบแบบนี้กับ iPhone 6s ใครยังมีอยู่บ้าง 6S Plus นะครับ จะมีนี่ 3.5 มิล อันนี้สำคัญมาก ทีเด็ดเลย อาวุธเด็ด อาวุธเด็ดที่ตอนนี้มันแทบไม่มีโทรศัพท์รุ่นไหนเลยอยู่แล้ว ก็ iPhone 6S Plus นะครับ ตัวนี้ยังมี 3.5 มิลอยู่ ซึ่งมันสำคัญมาก มันโคตรอเนกประสงค์เลย เพราะว่าเวลาไลฟ์เนี่ย แบตเตอรี่มันหมดเร็วนะครับ แบตเตอรี่ <laughs> iPhone เนี่ยมันหมดเร็วอยู่แล้ว แล้วเอามาไลฟ์อีกเนี่ยหมดเร็วเข้าไปอีก ผมก็ใช้อันเนี้ยต่อเข้าไป แล้วอีกช่องหนึ่ง Lightning เอาไปชาร์จนะฮะ แต่วันนี้จะมาลอง test ดูได้ของเล่นใหม่มา ตัว LC-XLR นะครับ ของ Saramonic กับตัว XLR 35 LC น่าจะ Lightning นะ Lightning Connect อะไรประมาณเนี้ย LC ลอง test ดูทำไมมันแพง อันนี้ 890 ไอ้นี่ 2,800 แพงกว่าเกือบ 2,000 เกือบ 2,000 บาทดูที่ว่ามันจะดีมากสมกับที่ราคามันควรจะต่างกันทั้ง 2,000 นะ บ้าบอ โอเค ต่อไปมาดู Gear ที่ใช้นะครับ ก็จะมี ตัวนี้ไมค์ Shure ที่ผมใช้เป็นประจำ คือไมค์ Shure SM58 ธรรมดา แต่ตัวนี้เป็น Anniversary Edition นะครับ 50 ปี 50 ปีแน่ ทำไมต้องใช้ 50 ปี เพราะว่าอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ เวลาผมไปเล่นร้านเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะให้ไมค์ Shure LC หรือไมค์ Shure S ต่อให้เป็น SM58 ก็ตาม แต่เราก็ควรมีไมค์ส่วนตัวนะฮะ และการที่มีไมค์ส่วนตัวเนี่ยนะครับ ถ้าเราใช้ไมค์ SM58 เหมือนของร้านนะครับ ผมเคยเจอกรณีที่ร้านบอกว่าไมค์หายนักดนตรีขโมยไมค์ทีเนี้ยไอตัวเนี้ยมันมีน้อยตัว 50 ปีเนี่ยครับ ถ้าเรามีตัวนี้ เราไม่ขโมยร้านแน่นอน เพราะเรามีของเราเองนะครับ มันหายากตัวนี้นะครับ แต่ว่าคุณภาพเสียงเนี่ยก็คือ SM58 ธรรมดาเลยนะครับ โอเค ต่อไปหูฟังผมเลือก Audio Technica เพราะว่าตัวนี้ราคาถูกมาก เอาสายออกไม่ได้นะครับ แล้วก็พลิกเก็บให้มันแบบว่าเล็กๆ เข้าไปข้างในไม่ได้แบบ DJ แต่ตัวเนี้ยประมาณ 2,200 นะฮะทำไมต้องใช้หูฟังมอนิเตอร์ เพราะเวลาเรามอนิเตอร์เนี่ย EQ เนี่ยมันจะค่อนข้างจะเที่ยงตรงนะครับ จริงๆ หูฟัง iPhone หูฟังอะไรก็ได้นะฮะ แต่ว่าตัวเนี้ยมันมีความแฟลตที่ผมว่าผมถูกโฉลก แล้วก็การใช้ cab sim เนี่ยครับ หูฟัง over ear เนี่ย cab sim มันจะเป็นเสียงตู้แอมมากกว่าหูฟังแบบ earbud นะฮะ ต่อไปอันนี้สายแจ็คสายไมค์ก็ไม่มีอะไร ผมเลือก Planet Wave เพราะว่ามันทนดี ปัญหาของนักดนตรีชอบเกิดก็คือสายแจ็คพัง สายไมค์พัง โอเค ต่อไปขอนั่งพูดแล้วกันเหนื่อย เรามี Saramonic SR-XLR35 ตัวนี้นะครับ ผมใช้กับ iPhone 6S+ นะครับ ซึ่งเป็น 3.5 เหมือนกัน แต่วันนี้ได้ของเล่นใหม่มาเป็นตัว LC-XLR นะครับ LC ก็น่าจะมาจาก Lightning Connect เราจะมาดูว่ามันจะดีกว่าตัว SR-XLR ซึ่งราคา 890 ตัวนี้ 2,800 มันต่างกันเยอะนะ มันน่าจะดีขึ้นนะ ตัวนี้ 890 ตัวนี้ 2,800 แต่ต้องทดสอบกันนะครับ โอเคครับ ระหว่างเตรียมอุปกรณ์นะครับ มาดู TC-Helicon ตัวนี้ Play Electric หลักๆเขาใช้กับกีตาร์ไฟฟ้า แต่ว่าผมชอบ Acoustic Amp มันนะ ถ้าสมมุติว่า ผมใช้กีตาร์อะคูสติก ผมจะปิด cab sim นะครับ ถ้าผมใช้กับกีตาร์ไฟฟ้า ผมจะเปิด cab sim มันก็จำลองได้ประมาณหนึ่งแหละ ทีนี้มาดูทีเด็ด ตัวนี้คือ Power Bridge ครับ ผมไม่เคยใช้อะแดปเตอร์มันเลย เพราะว่าเด็กเสิร์ฟมาเดินเตะไฟดับนะฮะ ตัวนี้จ่าย 12 โวลต์ได้ กินไฟผมจำไม่ได้น่าจะ 800 มิลลิแอมอ๋อ 400 มิลลิแอม 400 มิลลิแอมนะครับ ตัวนี้ Power Bridge จ่ายไฟได้ ตัวนี้ Power Bank 20,000 มิลลิแอม นะครับ ซ่อนไว้ในนี้เลย เวลาไปยกไปทั้งพวงเห็นไหม มันก็จะใช้ได้เลย แล้วก็อันนี้ต่อ footswitch เพื่อ Control ปุ่มให้มัน loop ได้ Stop ได้ Boost ได้นะครับ ผมจะเซตเป็น 3 ปุ่ม จริงๆ 2 ปุ่มก็พอสำหรับ loop นะฮะ แต่ว่าตัวเนี้ยคือเราโซโล่ด้วย ตัวนี้น่าจะ 2,000 กว่า 2,500 ไม่เกินนะครับ แล้วผมเลือกของ Digitech เพราะว่ามันเล็กดี จริงๆของ TC ก็มีแต่มันขนาดเท่านี้เลย ขนาดเท่ากันเลย Switch 3 นะฮะ Switch 3 จริงๆก็น่าจะดี เป็นของที่ตรงรุ่นนะครับ แต่ว่าสวิตช์3ตัวเนี้ย control ได้อิสระ คุณจะให้มันเหมือนกัน 3 ปุ่มหรือเป็นอะไรก็ได้ หรือสวิตช์ซิกได้ยิ่งดี แต่มันใหญ่ไปนะครับ ผมเลือก Digitech แล้วกัน แล้วก็เลือก Power Bank Dopo เหรอ ใช่เหรอวะ อ่านว่า Dopo วะ เหมือน Oppo เหมือน Oppo นะ แต่ข้อดีของ power bank คือ power bank อะไรก็ได้ อย่าต่ำกว่า 20,000 มิลลิแอมนะครับ อันนี้บอกเปอร์เซ็นต์ด้วยมันจะดีมากนะฮะ บอกแอมบอกเปอร์เซ็นต์ เราจะได้รู้ว่า มันควรจะชาร์จเมื่อไหร่ ซึ่งก้อนหนึ่งเนี่ยผมใช้เกือบอาทิตย์ 4-5 วันเล่น 2 เบรกได้เลย คำนวณง่ายๆ 20,000 มิลลิแอม อันนี้กินไฟ 400 มิลลิแอมก็เอา 400 ไปหาร 20,000 ก็ได้ประมาณ 50 ชั่วโมง ใช่หรอวะ เหลือเฟือ Power Bridge ซื้อเลย โอเค set up เรียบร้อยนะครับ ที่นี่ Fret12 Music Shop and More นะครับ กีตาร์ที่ใช้เป็น Winzz Parlor Guitar นะครับ แล้วก็หูฟัง Audio Technica เป็นมอนิเตอร์นะครับ เราจะเช็คจากหูฟังเลย ไม Shure SM58 แต่ตัวนี้ปี Limited Edition 50 ปี สีบรอนซ์ ตัวนี้ผมชอบจดไว้นะ อุปกรณ์ที่ใช้เราเปิดกี่เดซิเบล output นะฮะ ผมก็จะจดนะแค่ลบ22นี่เบาหน่อยลบ18ดังหน่อย เออ แปลกนะ แล้วก็เตือนตัวเองว่าถ้าอะคูสติกกีตาร์ให้ปิด cab sim ถ้า electric guitar เปิด cab sim ใช้ไมค์ gain เป็นหลักนะครับ อ่ะ มาดูที่สายตัวนี้คือ SR-XLR35 ซึ่งสายเนี่ยผมดูแล้วมันสั้นกว่าตัวนี้ ที่แพงกว่าคือ LC นะครับ LC เนี่ยให้สายที่แบบยาวเหลือเฟือเลย ซึ่งผมชอบนะ ไม่รู้มันคุ้มกับค่าที่มันแพงหรือเปล่า โอเค ต่อมาคือ iPhone 6S+ ของผมนะฮะ แล้วก็แอปที่ใช้เนี่ย เดี๋ยวเปิดให้ดู ผมใช้ Motiv ไปโหลดมานะ ใครอยากไลฟ์นะ อันนี้ไว้เช็ค gain นะครับ ถ้าคุณมี external mic นะครับ คุณเข้า Motiv VDO by Shure นะครับ ใน App Store หรือ Play Store ก็มี เปิ๊บกลับมา นี่ ทีนี้คุณเห็น อันนี้ไหม built-in microphone โทษทีนะมือไม่นิ่ง แต่เมื่อคุณเสียบ ตัวนี้คือ SR XLR ปุ๊บ เสียบไปปุ๊บ มันจะเปลี่ยนเป็น external mic นะครับ ก็แปลว่าไมค์ข้างนอก ซึ่งสามารถ set gain ได้ด้วย แต่ผมจะไม่เช็ค gain ให้นะ เพราะว่าผมอยากได้ gain ที่เมื่อเรา playback แล้วเนี่ย มันจะเท่าเดิม ไมค์ gain ไหมอยู่แถวนี้ปะเนี่ย นี่คือไมค์ gain แต่ช่างมันนะฮะ เราเอาไมค์ gain มาตรฐานดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบกัน 3 แบบคือ SR XLR 35 กับ LC นะครับ และ SR XLR 35 ที่แปลงเป็น Lightning ลองดูว่า 3 ชนิดนี้เสียงเหมือนหรือต่างกันไหม คือแม่งรกไปหมดเลย คุณภาพเสียงเหมือนหรือต่างกันยังไง ก็โอเค ก็ต่อครู่หนึ่งนะฮะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆได้ยินเนี่ย มันจะมีเสียงประสาน มันเกิดมาจากตัวนี้ TC Electronic นะครับ ซึ่งผมชอบมาก ผมมีหลายตัวเลย นอกเรื่องนิดนึงนะครับ อันนี้กล่องที่ผมเก็บเอฟเฟกต์ร้อง ผมใส่กล่องปืน BB gun นะครับ ก็ไม่แพงนะจะประมาณ 600 บาทนะครับ บวกลบ วัดความสูงยาวกว้างอะไรให้มันพอดีนะฮะ มันก็จะเป็นกล่องกันกระแทกและกันน้ำด้วย ผมมี Play Acoustic มี Play Electric แล้วก็มีตัวสีขาว GTX มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ เป็นตัวก่อนหน้านี้ ซึ่งก็ดีเหมือนกันนะ แล้วก็ข้อดีของ TC Electronic คือ footswitch มันไม่ค่อยพัง footswitch ทนมาก ถ้าสังเกตดีๆนี่ เหยียบจนเป็นทองเหลืองละ เหยียบจนเป็นทองเหลืองยังไม่พังเลย ดีมากนะครับ โอเค ทีนี้ตัวนี้นะครับเป็นตัว SR-XLR35 จาก Saramonic นะครับโอเค ทดสอบ นี่คือเสียงเปล่าที่ยังไม่มีเอฟเฟกต์นะครับ เป็นยังไงบ้างเสียง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 งวดนี้ออกอะไร <laughs> ไม่รู้นะฮะ อ่ะ มาฟังเสียงที่ผมจะใช้ร้องนะครับ ตอนนี้เสียง โอ้ เสียงหล่อเลย เสียงก้องเลย เดี๋ยวลอง test สักนิดนึงแล้วกันนะครับ อันนี้ชื่อเพลงแสงนะครับ เป็นเพลงของผมเองมีนบุรีนะครับ <laughs> เล่นเพลงคนอื่นเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ เสี้ยวนาทีที่ฉันเห็นเธอ แสงสว่างที่เจอนั้นกระทบลง กลางใจฉันสะท้อนเหมือนภาพลวงตาอยู่ตรงนี้ เมื่ออยู่ใกล้เธอ สรรพสิ่งที่จางหาย เหลือเพียงแค่เธอเท่านั้น ที่อยู่ในสายตา ลองเปลี่ยนดู ไป อ่ะ โอเคนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น Saramonic LC เดี๋ยวนะ หากล่องแป๊บ LC-XLR นะครับ ตัวนี้ 2008 เฮ้ย ผมเหมือนว่าเห็นเหมือน gain แตกนะ ตอนนี้ไม่ได้ปรับ gain นะครับ คิดว่าแตก เดี๋ยวเราปรับ gain ลงหน่อย ผมคิดว่านะครับ gain มันเยอะกว่าตัว SR-XLR35 เดี๋ยวลด gain นิดนึง โอเค เช็คเช็คเช็ค one แตกอยู่ดีว่ะ แตกใช่ไหมเนี่ย โอเค เช็ค one two one two ตอนนี้ผมดูที่แอปของ Shure Motiv VDO นะครับ มันไม่แตกแล้ว แตกนิดหน่อยแอบแตกนะฮะ ไม่รู้ว่าจริง ๆ มันจะแตกหรือไม่แตก เดี๋ยวเรามาเช็คกัน ตอนนี้ลบ 30 dB นะครับ ต่างเยอะมาก ต่างจาก SR-XLR35 ที่ผมปรับอยู่ที่ลบ 18 หรือ 22 นะฮะ ก็เป็น output ที่แรงกว่าแน่นอน ดูจากกราฟแล้ว เสียงเป็นยังไง ทดสอบนะครับ ทดสอบ อันนี้ Saramonic LC-XLR นะครับ สายยาว 6 เมตร ชอบมาก ชอบมากจริง ๆ อันนี้ยกนิ้วให้ เพราะว่ามันช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นนะ อ่ะ ทดสอบนะครับ ทดสอบ ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ฟังเพลงดีกว่า เสี้ยวนาทีที่ฉันเห็นเธอ แสงสว่างที่เจอนั้นกระทบลง กลางใจฉันสะท้อน เหมือนภาพลวงตาอยู่ตรงนี้ เมื่ออยู่ใกล้เธอ สรรพสิ่งที่จางหาย เหลือเพียงแค่เธอเท่านั้น ที่อยู่ในสายตา แอบเห็นแตกนะ ขออีกสัก take ขออีกสัก take ตอนนี้ลบ32นะฮะ ลบคือลบเยอะมากเลยอะเปิดนิดเดียว เปิดขีดเดียว ถ้าคุณมีเอฟเฟกต์ร้องอยู่นะครับ ก็คือตอนนี้มีอยู่ขีดเดียวของ output นะฮะ เสี้ยวนาทีที่ฉันเห็นเธอ แสงสว่างที่เจอนั้นกระทบลงกลางใจฉัน สะท้อนเหมือนภาพลวงตาอยู่ตรงนี้ เมื่ออยู่ใกล้เธอสรรพสิ่งที่จางหายเหลือเพียงแค่เธอเท่านั้น ที่อยู่ในสายตา เหมือนดีขึ้น ไม่รู้อ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวมาเช็คพร้อมกัน ต่อไปเราจะทดสอบ SR-XLR35 แต่แปลงหางหนูนะครับ เป็น Lightning นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมเข้าใจถูกไหมนะครับ ถ้าผิดเนี่ย คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ คือตัว LC เนี่ย มันจะเป็น interface มันจะแปลงสัญญาณเป็นดิจิตอลนะครับตัว SR XLR 35เนี่ย มันจะเป็นเหมือนใช้แทน small talk อะแล้วก็เข้าเป็นไมค์แล้วก็ใช้ interface ของมือถือคุณนะครับ เดี๋ยวเราจะแปลงใส่หางหนูนะครับ SR XLR 35 เทียบกับตัวนี้ 2008 ดู โอเค กลับมาเป็น SR XLR 35 ที่แปลงเป็น Lightning แล้วนะฮะ มันก็จะมีค่าเท่ากับ small talk นี่แหละ แต่ว่าหัวเป็น Lightning เข้าไปนะครับ แต่ไม่น่าจะเป็นดิจิตอล ตอนนี้ลบอยู่ 30 เดซิเบล เดี๋ยวลองเพิ่มดู อ่ะ โอ้วู้ตอนนี้ลบ 27 นะฮะ ทดสอบทดสอบ อันนี้เป็น SR XLR 35 ที่แปลง Lightning นะครับ ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 อ่ะ ทดสอบฟังเพลงดีกว่า เสี้ยวนาทีที่ฉันเห็นเธอ แสงสว่างที่เจอนั้นกระทบลงกลางใจฉัน สะท้อนเหมือนภาพลวงตาอยู่ตรงนี้ เมื่ออยู่ใกล้เธอสรรพสิ่งที่จางหายเหลือเพียงแค่เธอเท่านั้น ที่อยู่ในสายตา เป็นยังไงมั่ง เดี๋ยวไปเปิดเทียบกันนะฮะ ทีนี้ ตัดสินยังไงดีล่ะ คือตัวเนี้ย gain มันเยอะมากจริงๆนะครับ gain มากดีกว่า gain น้อยอยู่แล้วนะครับ คุณภาพเสียง ลองเทียบเอาเองนะครับ งานวัสดุดีทั้งคู่นะครับ งานวัสดุ ผมชอบตัวนี้เหมือนกันนะเหลี่ยมๆ งบน้อยไปตัวนี้จบเหมือนกัน ถ้าโทรศัพท์ของคุณมี 3.5 มิลอยู่ หรือไม่มีแปลงเป็น USB-C หรือ Lightning ได้นะครับ ตัวนี้ไม่ขี้เหร่เลย ผมใช้มาเป็นปีแล้วเหมือนกันตั้งแต่ไลฟ์ปีที่แล้วชอบมาก กลับไปดูใน ไลฟ์บน Facebook ของปีที่แล้วช่วงติดโควิดล็อกดาวน์กันนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ไลฟ์เป็นหลักเลย ชอบเลย ถ้ามันสั้นไปก็ต่อสายไมค์ XLR เพิ่มได้นะครับ เพิ่มความยาวได้ ซึ่งตัว LC-XLR เนี่ยยาวกว่าน่าจะ 2 เท่าเลยทีเดียว งานวัสดุดีมาก ไม่มีปรับอะไร สายยาว 6 เมตร นี่ LC นะครับ ตัวเนี้ยมันมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งกลับมานี่แป๊บ นี่คุณเห็นนี่ไหม นี่ ถ้าคุณใช้ตัว SR-XLR35 อย่าลืมปรับไปเป็น อันนี้เลื่อนมาถ้าใช้เป็นกล้อง อันนี้ก็เข้ากล้องได้เลย แต่เราไม่ได้ใช้เราไปใช้อันนี้ ก็ประโยชน์มันจะเยอะกว่าแหละ 3.5 เนี่ย แต่เกณฑ์ผมชอบอันนี้เหมือนกันนะ ส่วนใครจะชอบอะไรยังไงก็ตัดสินกันเอาเองนะครับ เฮ้ยผมลองใช้ตัวนี้ครับ ตัวที่มันเอาไว้ ชาร์จข้างหนึ่งฟังเพลงข้างหนึ่งอะนะฮะ ยี่ห้อนี้มันอาจจะไม่ได้ใช้กับ Saramonic LC-XLR ไม่ได้นะครับ เสียใจจังเลย แต่ใช้ฟังเพลงใช้ชาร์จไปด้วยได้ แต่จริงๆก็ควรชาร์จกับ power bank นะ เพราะว่าการชาร์จกับอะแดปเตอร์อาจจะทำให้เราไฟช็อตนะฮะ ถ้าฟังเพลง ยาวๆนะฮะ ก็ตัวนี้สรุปว่า ใช้กับ ตัว LC-XLR ไม่ได้ แต่ผมลองแล้วใช้กับตัว SR-XLR35 ได้ เพราะมันคือ small talk แล้วก็ชาร์จไปด้วยได้ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ยังไม่เก็บของเลย ก็ฝากร้าน fret12 ด้วยนะครับ กับ fret12 Studio fret12 Bar เป็นบาร์ออนไลน์นะครับ ถ้า fret12 Bar เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจริงๆเนี่ย ก็เดี๋ยวหาสถานที่กันเราควรจะมีเวลาสังสรรค์ มีเวลาพบปะกันเจอเพื่อนกันนะครับ หวังว่าโควิดมันจะ คลี่คลายแล้วไปจากเราสักทีนะ 2 ปีแล้วพอเหอะนะครับ ก็ fret12 อยู่ที่ Town in Town นะครับ ครับ ขอให้ทุกท่านนะครับ มีสุขภาพที่ดี ปลอดภัยแข็งแรง แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ จากผมมินบุรีนะครับ สวัสดีครับ The sound of success.